เฮ้ยโยน้องๆ สวัสดีครับทุกคน เราเปิดกันมาแบบเด็กแรปกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมายังไงเดียที่เรียกว่ามาวิวรีหรือมารีวิวดีก็ไม่รู้นะครับ ทำไมต้องครับด้วย นั่นน่ะสิครับ มันแคบนะ มันคับแคบ ถ้าเกิดพูดครับบ่อยๆช่างหัวมันไปก่อน โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้พี่อยู่ใน map Project XL นั่นเอง เพื่อไม่ให้การเสียลูกตาใช่ไหมไม่ใช่ พูดอะไรของกูเนี่ย อ๋อ พี่จะมารีวิวบูลลี่เนี่ย บูลลี่ โบลี่ โบลี่ซูเปอร์ไซย่า legend น่ะซูเปอร์ไซย่าในตำนาน
ว้าว
คือพลังของ อะไรวะเนี่ย มันคือพลังของโบลี่นั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า skill ต่างๆของ พลังโบลี่นั้น จะเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
skill แรกนะฮะ มันจะเป็นไงอ่ะ ไม่รู้ ลองดูเองแล้วกัน ดูนี่ครับ เราจะจบดี ไปไหน 3 2 1 เอฟเฟกต์ไม่มีใส่เองก็ได้ โอ้ ไม่ไอ้บอสยา นี่ครับ เม็ดกุจีสีเขียวที่พุ่งเข้าไปหาบอส บอสเกือบตายนะ ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่ แต่ว่าไม่ทำให้บอสตายได้นะครับ ดูอีกที รัวมาก ศัตรูคงคิดว่า พลังสีเขียวนั้นคือเลือดเราเด้งแน่ๆเลย ไม่ใช่ <laughs> มันเป็น damage นะครับ จะ ตัวเลข damage มันจะ แปลกๆหน่อยตรงที่มันเป็นสีเขียว เพราะว่าพลังโบลี่เป็นสีเขียวไง ถ้าเกิดแบบว่าไปใส่แบบ ลบเป็นสีแดงมันจะแปลกๆใช่ป่ะ ก็เลยใส่เป็นสีเขียวไปไง เฟี้ยวไหม Project XL เดี๋ยวมาดูท่าหนึ่งอีกที เฮ้ย ย่า ไงล่ะ <laughs> สรุปมันแรงหรือไม่แรง ดูสิ 20,000 ครับ ประมาณ ถ้าเราไม่ได้กด skill confirm key นะ ก็ราวๆ 20,000 หน่อยๆครับ แต่ขึ้นรัวมากเลยนะ เห็นปะ แต่มอนไม่ตาย บอสไม่ตาย ดูดิ โอเค ต่อมานะครับ เป็นท่า2 Eraser Blow นะฮะ น่าจะเป็นท่า confirm key นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตูม เป็นท่าแบบว่า พุ่งเข้าไปต่อยนะครับ เป็นท่าทั่วไปนะ โดยทั่วไปเลยที่แบบจะใช้ confirm key นะครับ ต่อยไม่โดนว่ะโทษทีโทษทีเอาใหม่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  เนี่ยโดนละปูงโอ้ จากดอกละพันเป็น 4,000 เลยนะ แล้ว 4,000 รัวๆแบบนี้คือ โคตรแรง เดี๋ยวดูนะครับน่าจะทีเดียว ใช้2 skill นี้แล้วบอสก็ตายเลย ตึบ ปู ถ้าโดนนะครับตายเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาก็คือ Eraser Bro นี่คือแบบว่า <laughs> confirm คีนะ ต่อมาครับก็จะเป็นท่า Power Shell มันเป็นเหมือนกับว่าอย่าดูนะครับมันเป็นอมตะครับช่วงระยะหนึ่ง มันเลยเป็นรูปโล่บาเรียขึ้นมาดูนะ ดูนะครับอ้าวไอ้บอสโจมตีสิครับพี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะ มันจะมีท่าคล้ายๆของดาบยามีครับแต่ว่าจะดีเลย์เร็วกว่านะ เห็นไหมครับไว้แบบ จังหวะหนีลูกบอลเกงกี่ไม่ทันนะครับกดปึ๊กแล้วก็พุ่งหนีออกมาไง ป้องกันได้ทุก skill นะครับ แต่ว่ามันก็ได้แป๊บเดียวนะครับ1 2ประมาณ1 2 3 3วิครับ1 2 3เห็นปะ ก็หมดแล้ว แต่ว่าพี่ว่า skill นี้คือดีมากเลยนะ คือจังหวะแบบจวนตัวจริงๆกดปุ๊บแล้วเข้าประตูฮะ รอด งอเอามา เดี๋ยวมาดูท่าต่อไปนะครับ มันก็จะเป็น ท่าโอเมก้านะ ขึ้นมา เหมือนปล่อยลูกบอลเกงกี่ครับแต่ว่าลูกเล็กลงไปปึ้งแล้วก็วงโคตรกว้าง <laughs> วงโคตรกว้างเห็นไหม แต่ว่ามัน ฆ่าบอสไม่ได้นะครับคือ โบลี่ว่ะ <laughs> โบลี่เนี่ยครับมันจะ ไม่มี skill ไหนเลยที่ฆ่าบอสได้ภายใน skill เดียวนะ ดูนะ เพราะว่า ต่อให้เป็น skill แบบ skill X มันน่าจะแบบ ทีเดียวต่ำตายเหมือนพวก One for All เนี่ย แต่เนี่ย เลือดเหลือครึ่งหลอดยังไม่ตายครับ ไง แต่ถามว่าสามารถเอาไป เอาโบลี่ไปบูลลี่คนได้ไหมบอกได้เลยว่าแจ่มมาก แจ่มแมวจัดจัด ถ้า X นี่คือ ฆ่าได้นะครับแต่ว่า มันก็ มีสิทธิ์กดกันได้อะ เพราะว่า damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เห็นไหมครับ ไม่ตายเห็นไหม ดูดิ เราไปดูว่าบอสเลือดลดไปเท่าไหร่เดี๋ยวเท่าไหร่วะเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ถึงครึ่งหลอดนะฮะ ต่อมานะครับ เราจะมาดูความเท่ของ การแปลงร่างเป็น Legend Super Saiyan นะ ก็คือ Super Saiyan Super Saiyan วะ Super ชัยวะ อะไรวะเนี่ย Super Saiyan ในตำนานนะครับดูนะ ตึ้งก็กลายเป็นผมเขียว เอาว่ะโบลี่ที่แท้ดู ผมเขียว ผมเขียว <laughs> ผมเขียวนะครับ พอแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างนั้นเลย หนึ่งเลยนะครับ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันเพิ่มเลือดขึ้นมานิดหน่อย ประมาณ ราวๆ 6,000 ได้ละมั้ง เนี่ย เห็นไหมครับ 6,000 ใช่ประมาณ 6,000 แล้วก็บวกพลังการโจมตีอีกนิดหน่อย ก็คือ แต่ก็ยังฆ่าบอสถ้าเกิดเร็วว่าตันนะฮะ น่าจะฆ่าบอสได้นะ ทีเดียว แต่นี้ยังพี่ยังเร็วว่าไม่ตันเนี่ย มาดูแปลงร่างที ความเท่ของเขา ปั๊ม ผมเขียวแบบเขียวอี เขียวอี เขียวนีออน ซูเปอร์ไซย่า เป็นไงฮะ เท่ปะ เป็นไงบ้างครับ กับพลังโบลี่ เหมาะกับการเอาไปบูลลี่ <laughs> ถ้าชอบในการรีวิวของพี่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลอยไปก่านะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน See you.